สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสูตรครบ 2 ตัวบนนะคะ เป็นสูตรใหม่แล้วก็เป็นสูตรแรกนะคะ ที่แอดคำนวณนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 ใช้หลักร้อยนะคะ8บวก7นะคะ8บวก7ได้15เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ5 5นะคะบวก3นะคะได้8นะคะ8บวก2นะคะได้0 0บวก1นะคะได้1 1บวก5นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7เลขที่ออกนะคะ1 1 6เข้าที่1หลัก10นะคะแล้วก็เข้าที่6หลักหน่วยงวดต่อมานะคะ6บวก1นะคะได้7 7นะคะบวก3ได้0 0บวก2นะคะได้2 2บวก1นะคะได้3 3บวก5นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9เลขที่ออกนะคะ6 9 0นะคะเข้าที่9หลัก10นะคะแล้วก็0หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ0บวก8นะคะได้8 8บวก3นะคะได้11ใช้1 1บวก2นะคะ ได้3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก5ได้9 9บวก1นะคะ ได้10ใช้0เลขที่ออกนะคะ5 9 3นะคะ เข้าที่3หลักหน่วยแล้วก็9หลัก10นะคะ งวดต่อมานะคะ3บวก1นะคะ ได้4 4บวก3นะคะได้7 7นะคะบวก2ได้9 9บวก1นะคะ ได้10ใช้0 0บวก5ได้5นะคะ5บวก1ได้6เลขที่ออกนะคะ5 0 4เลขที่ออกนะคะ4หลักหน่วย0หลัก10นะคะ งวดต่อมานะคะ4บวก4ได้8นะคะ8บวก3 8บวก3นะคะได้11ใช้1 1บวก2ได้3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก5ได้9 9บวก1นะคะ ได้0เลขที่ออกนะคะ5 0 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย เข้าที่0นะคะหลัก10 งวดถัดมานะคะ3บวก8นะคะ3บวก8ได้11เลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1นะคะ ได้7 7บวก5ได้12ใช้2 2บวก1นะคะ ได้3เลขที่ออกนะคะ3 3 6เข้าที่6หลักหน่วยนะคะแล้วก็3หลัก10งวดต่อมานะคะงวดวันที่1สิงหาคมนะคะ6บวก3นะคะ ได้9 9บวก3นะคะเป็น12 12บวก2นะคะ2บวก2เป็น4 4บวก1นะคะ ได้5 5บวก5นะคะ ได้10ใช้0 0บวก1นะคะ ได้1งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะได้9 2 4 5 0 1นะคะ คลิปนี้นะคะ มาครบ2ตัวบนนะคะเลขเด่นที่ได้ทั้งหมดคือ9 2 4 5 0 1ก็ลองพิจารณาดูนะคะก็ลองนำไปจับดู9นะคะ2 4นะคะ5คลิปนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ